สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ จีนตัดสัมพันธ์สหรัฐนะครับขึ้นภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดนะครับ เราไม่ค่อยเห็นจีนนะครับที่จะลุกขึ้นมาสู้นะดูเดือดเช่นนี้นะครับ นะโดยที่จีนนะขึ้นภาษี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะสหรัฐเนี่ย ทำการส่งทหารสู่ปานามานะครับมันเป็นสัญญาณอะไรนะมาฟังกันนะครับ คือในที่สุดนะครับจีนเนี่ยนะครับก็ได้ตัดสินใจนะสู้กับ นะสงครามการค้านะครับภาษีของสหรัฐเนี่ยที่ขึ้นสูงไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือสหรัฐเนี่ยเริ่มก่อน ขึ้นสูงไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับสินค้าทั้งหมดของจีนที่นำนะเข้าสู่สหรัฐ โดยอัดกลับนะครับด้วยภาษีนะครับโต้กลับที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าทั้งหมดของสหรัฐนะครับที่นำเข้าสู่จีน ซึ่งสิ่งนี้นะครับสะท้อนนะครับแสดงถึงการไม่สนไม่แคร์ในการติดต่อซื้อขายระหว่างกัน หรือนะจะเรียกว่าเป็นการตัดสัมพันธ์การค้าขายกับสหรัฐวงเล็บนะชั่วคราว ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าระดับภาษีที่สูง สามหลักขึ้นไปเนี่ย นะมันทำการค้าการขายกันไม่ได้อยู่แล้วนะ เราลองจินตนาการดูนะครับว่าราคานะครับ สินค้า นะนำเข้าสหรัฐเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยนะ หนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยนะสมมุตินะ ว่าราคาสินค้านำเข้าสหรัฐเนี่ยหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ โดนภาษีไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์นะครับ นะ แล้วก็สินค้านะนำเข้าจีนเนี่ยนะมูลค่าหนึ่งร้อย นะครับ ดอลลาร์นะ ก็โดนภาษีไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดอลลาร์คือต่างฝ่ายต่างเนี่ยขึ้นภาษีสูงกว่า มูลค่าสินค้านำเข้าอ่ะ หรือราคาสินค้าคิดง่ายๆนะครับนะที่ถึงมือประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ย นะจากหนึ่งร้อยดอลลาร์นะสินค้าเนี่ยสูงขึ้นมากกว่าสองเท่าอ่ะ ของราคานำเข้า นะไปเป็นหนึ่งไปเป็นสองร้อยสี่สิบห้าดอลลาร์นะครับ เมื่อขายในสหรัฐนะ คือตอนนำเข้าว่ามันร้อยเหรียญ แต่ไปขายในสหรัฐเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าเหรียญ แล้วก็ นะนำเข้านะครับสู่จีนเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ย พอเข้าไปที่จีนราคามันสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญอ่ะมันจะขายได้ไงอ่ะ นะ ขณะที่นะครับสหรัฐก็เริ่มนะจัดส่งทหารของตนเนี่ยไปปานามาฮะ โดยอ้างถึงการรักษานะความ มั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยของคลองปานามานะครับจากอิทธิพลของจีนมันแปลว่าอะไรอ่ะ ก็แปลว่าสหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะรุกคืบ ไม่ใช่เฉพาะสงครามการค้านะ รุกคืบที่จะเข้าไปสกัดกั้นอิทธิพลของจีนที่คลองปานามาด้วยนะโดยใช้กำลังทางการทหารนะเริ่มขยับ เรียกว่าส่งสัญญาณการคุมเชิงคลองปานามานะครับและอาจจะใช้กำลังทางการทหารเข้าบุกรุกราน แล้วก็ยึดครอง นะยึดครองนะครับคลองปานามาหรือไม่ ตามการกล่าวอ้างต่างๆนานานะครับจากทางสหรัฐ นะครับเพราะฉะนั้น ท่ามกลางสงครามการค้าที่ดุเดือดนะต่างฝ่ายต่างขึ้นภาษีกันตัวเลขสามหลักแล้วเนี่ย ซึ่งในทางปฏิบัติก็แบบว่า มันค้าขายกันยาก นะจีน รอบนี้ก็เล่นด้วยนะ ก็ขึ้นภาษีไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าตัดสัมพันธ์สหรัฐนะ ในเบื้องต้นก็เรียกว่าชั่วคราวแต่ถ้ายาวนานไปหลายเดือนก็ไม่แน่นะครับที่สหรัฐดูเหมือนจะไม่ถอยเหมือนกันนะ ส่งทหารสู่ปานามานะครับมันเป็นสัญญาณว่าสหรัฐอาจจะรุกคืบต่อไป ในสงครามการค้านี้นะครับแต่ว่ามันไปพันกับเรื่องของ การทหารเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับต้องติดตามสถานการณ์เราไปนะ อันนี้คือสิ่งที่มองเห็น นะครับจากสงครามการค้าเริ่มขยับนะพันกันในสงครามการเงินและสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับต้องบอกว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมถอยนะสหรัฐนี่ก็ เรานึกภาพว่าสหรัฐมีอะไรที่เข้มแข็ง กองกำลังทหาร ถ้าสหรัฐไม่ใช้เนี่ย เสียเปรียบนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ